สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับ วันที่ 6 สิงหาคม 2566 ครับผม มื้อนี้ครับผม จะมีแนวทางมาฝากต้อน FC ทางช่องครับผม เป็นของเลขวิ่งนครปฐมครับ งวดที่แล้วครับ นี่ครับ ให้ 3 มาครับผมเนาะ งวดที่แล้วให้ 3 มาครับ นี่ครับ เข้าที่ 53 ครับ เจ้านี่แม่นครับผมเนาะ ส่วนมากจะเข้าครับผม เลขวิ่งเพิ่นครับ นี่ครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของเลขวิ่งนครปฐมมาด้วยครับผมเนาะ เพราะว่าเวลาเพิ่นถูกครับผม เพิ่นก็ส่งเงินมาให้น้องคำแพงครับผม ค่าแพมเพิร์สครับผมเนาะ งวดนี้เพิ่นก็ส่งมาให้ 2,500 ครับผม ก็ขอขอบคุณเด้อ ขอให้ร่ำรวยๆ เนาะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าจนครับผม ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ นี่ครับ เพราะว่าครับผมเนาะ เพิ่นอยู่กับช่องผมประมาณ 3 ปีแล้วครับผม อยู่กับช่องผมประมาณ 3 ปีแล้วครับผมเนาะ ตั้งแต่อาจารย์หน่อยครับผม ยังไม่เสียครับผมเนาะ เมื่อก่อนนี่อาจารย์หน่อยครับผม เพิ่นวางคลิปในช่องผมแล้วก็เพิ่นก็เสียชีวิตไปครับผมเนาะ เพิ่นก็มาสานต่อครับผม เพิ่นให้เบอร์โทรมาครับผมเนาะ เลขวิ่งนครปฐมมา ผมก็เลยสานต่อกับอาจารย์หน่อยครับผม ก็เลยมาฝากต้อน FC ทางช่องครับผม นี่ครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ ที่ให้แนวทางดีๆ มาตลอดครับผมเนาะ ก็ตามนี้ครับ ก่อนอื่นครับ ขอฝาก FC ทางช่องนี่ครับผม นี่ครับ พญาเล็บครุฑของดีของปู่ 40 ครับ นี่ครับ ครับผมเนาะ พญาเล็บครุฑของดีของปู่ 40 ครับ นี่ครับ ทุกองค์ผ่านการปลุกเสกโดยปู่ 40 ครับ ถ้าบูชาไปแล้ว ผมจะนำรายชื่อไปให้ปู่ 40 เปิดดวง เปิดโชค เปิดลาภ ให้ FC ทางช่องพร้อมครับผม หรือว่าใครไม่บูชาก็สามารถมาเปิดดวงกับปู่ได้ หรือว่าทักไลน์มาฝากรายชื่อผมมา ปัจจัยแล้วแต่จะถวายปู่ครับ นี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ พญาเล็บครุฑเป็นไม้มงคลหายาก พกติดตัวไว้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม โชคลาภเข้าทุกทาง ค้าขายดีครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เดี๋ยวขึ้นเบอร์หน้าจอให้ครับผม 065 241 7438 ครับ 065 241 7438 ครับ แจ้งข่าวครับผมเนาะ ถ้าใครอยากวางแนวทางทางช่องผมครับ ก็ส่งแนวทางมาดูก่อนสักงวดสองงวด ถ้าเข้าจริงครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะนำมาลงช่องให้ FC ทางช่องอีกทีนึงครับผม เพราะว่าตอนนี้ครับ คนส่งแนวทางมาเยอะมากครับผม ผมกำลังคัดกรองครับผมเนาะ เจ้าไหนที่ว่าเข้างวดนี้ งวดหน้าก็นำมาลงให้ FC ทางช่องหรือว่าเจ้าใด น่าติดตามครับผมเนาะแต่นำมาลงให้ FC ทางช่องผมต้องพิจารณาก่อนคัดกรองก่อนครับผม ตามนี้ครับ ถ้าเข้าจริงเดี๋ยวผมนำมาลงช่องให้ FC ทางช่องเด้อสำหรับคนที่ฝากแนวทางมากครับผมเนาะแจ้งข่าวครับผม ตามนี้ครับ แจ้งข่าวอีกคนนึงครับผมผมไม่มีเพจช่องทางอื่นครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีเพจช่องทางอื่นครับเพราะว่าเพจปลอมเยอะมากครับผมเพจปลอมเยอะมากครับผมเนาะ เพราะว่าเพจปลอมของผมนี่ เยอะมากครับผม ใครเป็นเหมือนผมบ้างครับผมเนาะ ตั้งเพจซื้อผมเต็มเลยครับผมหน้าเฟซหน้า นะครับผมเต็มเลย ของปลอมเยอะมากครับ มาแล้วครับผมวันนี้ครับ เลขวิ่ง นครปฐมที่ทุกคนรอคอยมาแล้วครับ งวดนี้ครับผม เพิ่นส่งมาให้ครับผมเนาะเมื่อคืนนี้ครับ เจ้านี้อยู่กับผมมา3 ปีแล้วขอบคุณเด้อครับเด้อผู้ใหญ่ใจดีจาก นครปฐมครับผมเนาะมีแต่ให้ครับผมเนาะ มีแต่ให้ครับผม นครปฐม เวลาเรียกเพิ่นเขาครับผมเนาะเป็นกระทรงปัจจัยส่งเงินมาให้น้องคำแพง ค่าแพมเพิร์สครับผม ทีละพันสองพันครับผม ขอขอบ บุญขอบคุณเด้อขอให้ ลำลำเรื่อยๆครับผมเนาะเฮ้งๆครับมันๆเลขวิ่งนครปฐมงวดนี้ครับ งวดที่แล้ววิ่ง3ครับผม วิ่ง3เข้าที่5 3บนครับเข้าที่5 3บน งวดนี้ได้มาแล้วครับงวดนี้ ได้มาแล้วเด้อ งวดนี้7ครับ งวดนี้7ครับตัวเดียว งวดนี้7ตัวเดียวครับ บนล่างครับผมเนาะ บนล่างครับ วิ่ง7บนล่างงวดนี้ครับ เม็ดเดียว นี่ครับผมเนาะ ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมให้มาแล้วครับงวดนี้วิ่ง7เม็ดเดียวครับผมนี่ครับเพิ่นวิ่งของแท้ครับผมเนาะเพิ่นวิ่งอะ งวดละแสนครับผม บน100,000ล่าง100,000นี่ครับอยากวิ่ง3เมื่อกี้นี่ วิ่ง3บน100,000วิ่ง3ล่าง100,000ได้กำไร100,000นี่ครับ เพิ่นวิ่งเอาครับผม เพราะว่าครับผมเนาะ เพิ่นมีทุนหลายครับผม เพิ่นรวยแล้วครับผมเนาะ <laughs> เพราะว่า เพิ่นส่งเลขให้ผมแล้วก็เพิ่นก็โทรมาหาผมเพิ่นก็ส่งบ้านเพิ่นผมเนาะ ส่งบ้านมาให้ดูครับผมเนาะโอ้โหหลังเบลอเลยครับผมเพิ่นรวยแหละครับผม เพิ่นว่า เล่นเลขเพิ่นบอก เล่นเลขโอกาสผิดยากครับผมเพิ่นว่าครับผมถ้าเลขวิ่งนะเพิ่นว่า ผิดงวดนี้งวดหน้าก็เข้าใหม่เหมือนเดิมครับผมเพิ่นว่านี่ครับ เจ้านี่ครับผมเนาะผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมนี่ เพิ่นก็เคยวิ่งเขาติดต่อกันมาโอ้ ต้นปีประมาณ5 6 7งวดติดต่อกันครับผมตัวเดียวนะ ส่วนมากครับผมเนาะจะเป็นล่างครับผมหลังๆมาจะเป็นบนล่างครับผมเนาะบนล่างบนล่างแต่ว่าเพิ่นวิ่งบนล่างเด้อ FC ทางช่องตัวละ100,000 บาทครับผมบนล่างล่าง100,000บน100,000ตามนี้ครับผมเนาะของแท้ครับผม วันที่ 16/8/66 ครับ ครับ งวดที่แล้ววิ่ง3ครับ งวดนี้วิ่ง7ครับนี่ครับงวดที่แล้ว งวดนี้วิ่ง7ครับแคปหน้าจอครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผม ใครรอเจ้าไหนบ้างครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วยครับใครรอเจ้าไหนบ้างช่วยคอมเมนต์ด้วย เพราะว่า FC ทางช่อง กา ถามมาหลายครับผมเลขของปานีครับผมเนาะเลขของปานีครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับผมจะเป็นเลขของปานีครับผมเนาะแล้วก็เลขวิ่งลูกสาวปู38ครับผมคลิปต่อไปครับ เพราะว่า FC ทางช่องก็โทรมาถามไล่มาถามหลายครับ เลยมือนี้จะลงให้ FC ทางช่องครับผมเนาะเพราะว่าวันนี้ วันที่6แล้วครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผมช่วงนี้นะเดินทางลำบากครับผมเนาะเดินทางลำบากครับเดินทางยากมากเพราะว่าบ้านผมนะฝนตกติดต่อกันประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับผม6-7 วันแล้วเนาะครับเนาะ บ้านผมนะฝนตกติดต่อกัน6-7 มื้อแล้วครับ เอาตามนี้ครับผมเนาะ กระสุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมถ้าชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านได้เพราะว่า เจ้านี่ครับผมรับประกัน ผมฟันธงเลย นี่ครับเพิ่นวิ่งจริงของเพิ่นเองครับผมเนาะเพิ่นเอาเลขมาแบ่งปัน FC ทางช่องซื่อเพราะว่า เพิ่นรวยอยู่แล้วครับผมนี่ครับ ตามนี้ครับผมเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับเพราะว่ากดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่เสียตังค์ครับ <laughs> ตามนี้ครับผมเนาะ สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับ